Oh, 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 oh. Da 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 da. Ah, ah, ah. โอ้หนึ่งฉันต้องใช้แว่นตาสีเทา เอาไว้เบาแดดให้ดูสวยดีสองต้องใช้เสื้อยืดสีสด
ภาษาจะทำ
ดูเช็ดดี สามก็ยังสะพายสีเก่า ใส่ของทุกอย่างที่มีว้าว วันนี้ฉันจะไปทะเล Yeah. และของแม่กางเกงเลวิสโรเอาไปหมดเอาไปหมดแล้วกันสิ่งที่อาน่าจะเป็นแจ็คจอน
คุณกินอะไรคุณปัน ฮะเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้
เอาไว้ฟังเอาไว้ฟัง
เราเป็นคนดังมีกล้องสองตัวเลย
ร่างกายต้องการทะเล หัวใจต้องการมีเธอ
มันอร่อย
คลื่นลมไม่อาไม่
พ่อรีบแกะหนูจะชิมด้วย
ร่างกายต้องการทะเล หัวใจต้องการมีเธอ คลื่นลมไม่หาไม่เฮ ถ้าทะเลไม่มีเธอ
กระเป๋าใครเนี่ยปัน
ของพ่อมีชุดว่ายน้ำไปด้วยหรือเปล่า เตรียมไว้จะได้ไปเกาะไปลงเล่นน้ำเลย
ใส่ชุดนี้เล่นน้ำ
เล่นได้ครับ
เราขี่
ไป
เล่นน้ำ
ตกลงกันก่อนไปกินข้าวเสร็จแล้วขับรถเลาะแล้วให้แดดมันจางๆแล้วเราค่อยลงเล่นน้ำเกาะ
ได้
สรุปยังไง
รอเล่นน้ำตอนแดดจาง มันห่วงบ้านมัน
มีคนคิดถึงเงินเงินแล้วหนึ่งไปเฮงเฮง เงินเงิน
ไม่มีเธอ ร่างกายต้องการทะเล หัวใจต้องการมีเธอ คลื่นลมไม่หาไม่เฮ ถ้าทะเลไม่มีเธอ
<laughs>
ร่างกายต้องการทะเล หัวใจต้องการมีเธอ คลื่นลมไม่หาไม่เฮถ้าทะเลไม่มีเธอ ร่างกายต้องการทะเล หัวใจต้องการมีเธอ
ลอยเลยโว้
ร่างกายต้องการทะเล หัวใจต้องการมีเธอ คลื่นลมไม่หาไม่เฮถ้าทะเลไม่มีเธอ ร่างกายต้องการทะเล แต่หัวใจต้องการมีเธอ คลื่นลมไม่หาไม่เฮ ถ้าทะเล ไม่มีเธอ
โอ้ไปไหนนะ
สวัสดีครับคุณวันปันวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บน เป็นการไหว้พระที่หวาดเสียวที่สุดแล้ว มาไหว้หลวงปู่ทวดใช่ไหม
อันนี้คือหลวงปู่อะไรนะครับ
ทวดครับ แต่เราตามขึ้นมาเนี่ย ไม่ไหว
อันนี้เขาทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังเขาจะเล่นจะเล่นจะเล่น
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะ
อะไรวะบอลลูนไม่จะบ้าแล้วโดดร่ม
เอ้ยไม่ใช่ละ สวัสดีครับ หลวงพ่อปัน
เราจะมาทำเบ็ดทำบาปตอนกลางคืนเราจะทำบาปกัน
<laughs> จะไปตกปลานะครับ วันนี้กำลังทำเบ็ดเตรียมเบ็ดครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะล้านนะครับเคียงทะเล รีสอร์ทของเรานะครับ เป็นรีสอร์ทที่อยู่ติดริมทะเลเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รีสอร์ทนะชื่อดังของพัทยาชื่อว่า วางเวลานะครับแบบ เนียนๆถ่ายของเขาไปครับ อันนี้จะเป็นห้องพักของพวกเรานะครับ โอ้ย <laughs> นี่ก็สาวสวยที่สุดในแก๊งครับ โอเค
อร่อยมาก แค่ด้วยตาแน่ๆว่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะย่างชีสนะครับ ดูแม่ครัวของเรานะครับ ย่างเนยครับโทษที เป็นไงครับวันนี้สนุกไหม
สนุกมาก
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศการกินย่างหมูกันนะครับ อร่อยไหมครับพี่ปูน
คนไม่มีความรักไม่รู้หรอก
แซ่บแซ่บแซ่บ
พี่ปันเป็นไงวันนี้
ว่ามัน
ไม่อร่อย
ฮะอร่อยมาก
ฝีมือใครฝีมือปันย่าง
มันอร่อยที่คนย่าง
โอ้โห สุดยอด
แล้วก็อะไรที่คนทำ
ปันกับปูน สองเชฟกระทะเหล็ก
วันนี้ปันกับเป็นเชฟใช่ไหม
ปันเป็นคน ย่าง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่โป๊ะนะครับ โป๊ะที่สำหรับการตกปลาได้ของเกาะล้านนะครับ จะมีอุปกรณ์ให้ยืมด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามา มีเบ็ดตกปลา2อันนะครับ อีกอันนึงคือเรายืมมาแค่100 บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากครับ สามารถร่วมกิจกรรมการตกปลาได้นะครับ นี่ครับโป๊ะมันก็จะยาวแบบนี้เลย เห็นไหมครับ เราจะเช่ามาจากด้านบนนะครับ คันละ100 บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้เกาะล้านสวยขึ้นมากๆครับทุกคน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณท่าเรือหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้เรือจะจอดตรงนี้เป็นท่าเรือหน้าบ้าน อันนี้ครับ
เอาเบ็ดเขาไปทำ
สวยมากครับ ที่เราเห็นไฟสว่างๆนั่นจะเป็นตัวเมืองพัทยานะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้จะเป็นแหลมฉบังนั่นเองครับ อันนี้สมาชิกของเรานะครับ คุณพ่อนะครับ พี่ปูน
ออกไว้ได้ไหมปัน
พี่ฝ้าย พี่แจงนะครับ พี่โจ แล้วก็น้องปันปัน
ตก
ปันปัน
ก็ทำเหมือนที่ชาวบ้านเขาทำเลยสิ
ทักทาย แฟนๆหน่อย
อ๋อครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่ปัน
เหยี่ยวเบ็ดครับ
เกี่ยวเบ็ดอันนี้จะเป็นเหยื่ออะไรครับเนี่ย
เหยื่อกุ้งกับเหยื่อปลาที่เราตกได้เมื่อคืนกัน
เป้าหมายของวันนี้คืออะไรครับ
ปลากระพงไซส์3 โลครับ
โอ้โห ปลากระพงไซส์3 โลนะครับทุกคน
ครับตั้งคำผมไว้
ถ้าไม่ได้ทำอะไรครับเนี่ย ถ้าไม่ได้ทำอะไรครับ
ไม่กลับ
ถ้าไม่ได้ไม่กลับนะครับ
จนกว่าจะโดนเรียกกลับ จะตกจนกว่าจะโดนเรียกกลับนะครับ
นะฮะสุดยอด วันนี้ปลากระพง3 โลต้องได้จากพี่ปันนะครับทุกคน
ใช่
เราต้องรีบคิดวางก่อน
นี่ทำเป็น professional
ถ้าอีกปลายสายวางก่อนก็คือหน้าจอพี่ดับเลย
สวัสดีครับ
ดึงขึ้นดึงขึ้นไม่ใช่หย่อนไว้
คุณพี่แจงดาว
พี่ก็เลยว่าจะซื้อ
อันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เครื่อง ฮะวันนี้เรามาตกปลาค่ะ
วันนี้เรามีอุปกรณ์ให้เช่าด้วยนะครับ แค่100 บาทใช่ไหมเมื่อกี้
ปลา
มีปลาตัวเล็กๆมาให้เรา โอ้โหท่านเห็นไหมเนี่ย
ก็เลยว่าจะซื้อเครื่องมา ผูกไว้ใช้ก่อน
ปลาตัวปลา มันแบบ
มันซื้อโปรรายเดือนเลย โปรเนาะ
ใช่เดือนละเท่าไหร่
เอ้าขาด ยังมันไก่เลย
ไปดูพี่ปันดีกว่า นี่คืออุปกรณ์ในการตกปลานะครับ
ว่าแต่มันติดนะครับ
แต่ผมไม่ตกปลาแต่ว่าอยากเล่นด้วยครับ โอเคครับ ไป
ว้าว
โป๊ะนี้จะบรรจุคนได้ประมาณ 451 คน
ถ้าเป็ดติดเราต้องเปิดเบรกพี่ เปิดเบรกแล้วก็ค่อยเยอะขึ้นมา
จริง
เออหอยอะไรก็ไม่รู้เลย
มันอยู่ตามซอกหินนะ
โอ้โห
นี่เต็มซอกหินเลย
หอยเหี้ยอะไรโคตรแข็งเลย
มันจะพูดเลย
เหี้ยก็เดินไปตรงนั้นได้ไงวะ
มันยังพูดเลยว่า หอยที่เหมือนหินมาก
แล้วเอามะนาวใส่มันก็จะ
กล้าเหยียบได้ไงวะ
I remember the day, even wrote down the day that I fell for you. Now it's crossed out in red, but I still can't forget if I wanted to. And it drives me insane, think I'm hearing your name everywhere I go. But it's all in my head. It's just all in my head. But you won't see me break. Call you up in 3 days or send you a bouquet saying it's a mistake. Drink my troubles away. One more glass of champagne and you know I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. Here's your perfect. My best was just fine. How I tried to be great for you. Flawed by design, and you love to remind me no matter what I do. But you won't see me break. Call you up in 3 days or send you a bouquet saying it's a mistake. Drink my troubles away. One more glass of champagne and you know I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first to say you want the best thing. But now I know a perfect way to let you go. Give my last hello, hope it's worth it. I'm the first to say that.